เธอหลับหรือยัง คงกำลังนอนกอดกับเขา เธอรู้หรือเปล่า ใครกำลังหัวใจสลาย หลับตาเห็นแต่ภาพบาดใจ อิจฉาน้ำตายิ่งไหล เหมือนตายทั้งเป็น คืนนี้เธอกับเขาคงมีความสุขกับชีวิตคู่ฉันเพิ่งรู้การทำใจมันช่างยากเย็น อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใคร คนนั้นคนที่ฉัน ไม่มีโอกาสได้เป็น อยากหลับไหล นอนฟังเสียงใจ เธอเต้น อยากตื่นมาเห็นเธอตอนเช้า เหมือนเขา สักวัน รักเธอรักเธอ ฉันจะตายเพราะคำคำนี้ เจ็บ ทุกนาที ที่มันดังอยู่ในใจฉัน ก็รู้เธอไม่เคยมองกันผิด เองที่คน อย่างฉัน ลืมเธอไม่เป็น คืนนี้เธอกับเขาคงมีความสุขกับชีวิตคู่ฉันเพิ่งรู้ การทำใจมันช่างยากเย็น อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใคร คนนั้นคนที่ฉัน ไม่มีโอกาสได้ เป็น อยากหลับไหล นอนฟังเสียงใจ เธอเต้น อยากตื่นมาเห็นเธอตอนเช้า เหมือนเขา
พวงเล็ก
สักวัน
พวงเล็กสิบ สิบพวง
ขอบคุณป้าแหววนะครับขอบคุณป้าแหววด้วยนะครับ
แล้วก็ น้องแนนห้าร้อยพวงอะไรพวงเล็กยี่สิบห้าพวงครับ
โอเคขอบคุณพี่ศรีสุพางค์ด้วยนะทางไลฟ์สดนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านเลยนะก็ตอนนี้ก็สามารถย้อนดูน้องแนนได้นะแชมป์ดวลเพลงดังนะครับสองสมัยเลยนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใคร คนนั้นคนที่ฉั นไม่มีโอกาสได้เป็น อยากหลับไหล
น้องกิฟครับน้องกิฟ น้องกิฟครับ
นอนฟังเสียงใจเธอเต้น อยากตื่นไม่เห็นเธอตอนเช้าเหมือนเขาสักวัน อยากตื่นมาเห็นเธอตอนเช้า เหมือนเขา สักวัน
เดี๋ยวรางวัลอีกห้าร้อยนะครับ
เสียงปรบมือหน่อยเร็วครับ ถ้ามือไม่ว่างก็ตบคนข้างๆเอานะฮะ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับก็เป็นแชมป์รายการดวลเพลงดังนะครับก็เป็นแชมป์ชนแชมป์สองรอบเลยสองสมัยนะครับแล้วก็
ครับผม อ๋อ
I can see you voice
ครับผม กี่กี่รายการแล้วครับเนี่ย
I can see you voice คนอกหักพักบ้านนี้นะฮะ search ไปก็ขึ้นเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ละครเย็นนะฮะมนตาตะเกียงแก้วทางช่องเจ็ด
อ๋อ ครับผม มี อ๋อมนตาตกเกียใช่ครับ
จันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ
ครับผม
ก็ฝากไปด้วยผมไม่ได้มาคนเดียว
วันนี้พาใครมาด้วยนะครับ
ผมมีตั้มรักมาด้วย
โอ้โห
เจ้าของสโลแกน
อะไรครับ
เจ้าชายเก๊กคู